สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับวันเริ่มต้นของการทำงานหลังจากหยุดยาวช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มนะครับองค์นี้สันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับคิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นจะแตกลานนะครับองค์นี้ได้ลงรักน้ำเกี้ยงมานะครับหรือบางท่านนี่จะเรียกอีกอย่างก็คือลงน้ำหมากมานะครับแต่องค์นี้ลงรักน้ำเกี้ยงมานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่รักน้ำเกี้ยงนี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับเจ้าของเก่าน่าจะล้างมาแบบไม่ช้ำเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆใหญ่ๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี้จะจะปลิ้นออกมาขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับตะแคงดูอีกด้านนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนองค์พระนะครับจะโยไปทางขวามือเล็กน้อยนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางวิ่งจรดซุ้มนะครับพระพักนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับเราจะสังเกตเห็นลำคอชัดเจนเลยนะครับส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างถ้ามองตรงๆเป็นหัวไหล่ตั้งฉากนะครับการทิ้งตัวของลำแขนนี่สังเกตด้านขวามือนะครับจะทิ้งลงมาตรงๆจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนะครับจะพาดมาที่หัวเข่าเลยนะครับส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนด้านข้างนี่เราสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกคราบลักน้ำเกี้ยงนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับเราจะสังเกตเห็นพื้นผิวพระนี่จะแตกลานเล็กน้อยนะครับลักน้ำเกลี้ยงนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะถ้ามองตรงๆพระจะโกร่งไปด้านหน้านะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับรอยแตกรอยแยกนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวนะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับ คราบลักน้ำเกลี้ยงยังเต็มอยู่เลยนะครับ ด้านหน้า ด้านล่างนี่สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระที่จะแตกลานนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองเคืองเลยนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานี่จะแก่ปูนนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นที่ฐานนะครับ รอยแตกลานรอยแตกแยกนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองเคืองนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว คราบลักน้ำเกลี้ยงยังเต็มอยู่เลยนะครับหรือบางท่านจะเรียกน้ำหมากนะครับเอาตามที่สะดวกนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วเนี่ยก็จะเรียวบางอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับรอยแตกรอยแยกคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับทางช่องเบญจวรรณเราเปิดกว้างนะครับ และต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะครับโทรเข้ามาสอบถามราคานะครับ ผมเปิดในราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้ท่านต้องไปทางนั้นนะครับสังเกตเห็นปูนงอกนะครับ เนื้อหาด้านหลังนี่ก็จะแกร่งนะครับจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มพื้นผิวนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานนะครับ ด้านข้างได้นะครับ เห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวเม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่ม มีเพจใน Facebook นะครับ หลายๆกลุ่มหลายๆเพจนะครับ ออกมาให้แนวทางไม่แตกต่างกับผมนะครับสังเกตเห็นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อคนหนึ่งนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมของผมนะครับเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าว่าองค์พระผมแท้นะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงานนะครับ หลังจากหยุดพักผ่อนช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน